ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนนะครับ ภาคเช้าประจำวันอังคารที่ 23 นะครับสำหรับจีนเมื่อวานเช้าเจาะไป1รอบนะครับบ่ายไม่มานะครับ ก็รุ้นกันต่อครับ เช้านี้เปิดประหยัดตัวเลขมากครับ 124 ครับ 12444 ครับ ผมมองเบื้องต้น น่าจะตัวเปิดน่าจะยังอยู่สักตัวผมว่านะครับ เล็งไว้สองอย่างคือ 4 4 4 ผมขอดูแป๊บนึงครับ เล็งไว้คือท้าย 4 เหมือนเดิม หรือไม่ก็ท้าย 9 นะครับ แต่ใจเอ็นเอียงไปทาง 4 ครับ ถ้ามาท้าย 9 ขออภัยแล้วกันครับ เช้านี้ขารุด <coughs> เช้านี้ขารุดขาวิ่งจัด 4 นะครับ ขารุดขาวิ่งจัด 4 ชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ 6404 7494 เนาะ7494 แล้วก็ 6999 แล้วก็ 84 ครับ ก็กี่หาง 1 2 3 4 5 6 หางครึ่ง โอเค 9 4 4 9 เมื่อวาน 49 ร้อยผมเอาตัวร้อยมัด 9 ไปแล้วกันครับร้อยมัด 9 ไปแล้วกัน 3 ตัวก็จะเป็น 964 974 969 966 984 904 994 944 แล้วก็ตอง 9 นะครับ จีนเช้าได้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม